สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับเด้อ วันนี้ก็ลงมาหา อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาจากตะไคร้พี่น้อง ที่ใช้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่น้อยเพิ่นก็มานํพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยากมายามน้ำพอ <laughs> อยากมาดิ้นน้ำพอพี่น้องเอ้ย เอ้ยพาเพิ่นมาหา อยากมาขี่เรือน้ำพอ เอาไม้ขึ้นเอาไม้ขึ้นดู โอ้ย นั่นมันยังได้ถือปลานะ นะ เป็ดพอหลุดแล้ว เอ้ย นะ อืม ใช้เบ็ดบ้านหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่หลุดไปครับ ห้อยเพิ่นถึกเปียกเบิดน่ะจะแม่นยังถึกพี่น้องเอ้ย ขาดได้กับบ่ฮู้ โอ้ยังแสดงว่ายังอยู่นะพี่น้องหรือเบิ่งเมื่อกี้นี่ เบ็ดติ่งง่วยอยู่พี่น้องเอ้ยนะ โอ้ เออเดี๋ยวกลับมาเบิ่งพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้ ไปเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวเขาจะหลุดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันเป็นปลาอีหยังกันแท้ อืมปลาน่ะเห็นบ่ปลา ปลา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  ปลาใหญ่ปลาใหญ่ใช่ดุปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นปลาอีหยัง โอ้ย โอ้ โอ้คนดึงพี่น้องเอ้ยเอา เอาแล้ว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 บัดนี้เอาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาแล้ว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 โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วมันปลายังพี่น้องบัดนี้ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย เป็นปลายังมาลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิดูดไป บักเดือกันพี่น้อง โอ้ ปลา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  โอ้
โอ้ย
ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ปลาช่อนใหญ่พี่น้องเอ้ย พูด
โอ้ย
ติดติดติดอุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ปลาปลาปลา
ปลาปลาปลา
ปลาปลาปลามาแล้ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาหมอใหญ่
ปลา
ปลาปลาหมอปลาหมอโอ้ ใหญ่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  เนาะบัด โอ้เป็นออกกันพี่น้อง งัดออกแล้ว ปลาช่อนใหญ่พี่น้อง ไป ปลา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  <laughs> อ๋อใหญ่แท้นี่
นะ
เออปลาใหญ่ อึบถึง ไปไปยามอีกไป อย่ามองมาเนี่ย
เออ
อึบ โอ้ใส่ใส่เบ็ดหลังเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดหลังเดียวได้ตัวเดียวพี่น้องตัวใหญ่คักคัก อ่า เดี๋ยวเบิ่งค่ายกันพี่น้องมาเนี่ย เพื่ออะไรจักตูพี่น้องเอ้ยเขาต้องยามมาต้อง กู้ละพี่น้องถ้าบ่ยามมันก็สิ ตายค่าพี่น้องเอ้ยตายค่าแต่ก็สิเน่าเกลือ คือคือเลยไปกู้เบิ่ง ห่วย มันมันอ๋อถือบันนี้นะก็ได้ ป้าลำครือบ้าใจพุ่นน่ะผู้ โอ้ย ป่ายังดุ ป่ายังพุ่นน่ะผู้ ป้า มายามตะข่ายชายตะวันแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยมายามได้สองสามตัว น้อยๆพี่น้อง วันนี้สิได้จักโตกันยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิมานบ่มันนี่ แต่เซเว่นเนี่ยมานพี่น้องเอ้ยหลังเดียวนะ เซเว่นหลังเดียวถือช่ำพี่น้องเอ้ย แต่ใส่ตะข่ายนี่ กูว่าจะได้ตัวเนาะ อืม หมดละ โอ้น่าสิมานอยู่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยน่าสิมานอยู่ โอ้เบิ่ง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  เห็นมองตีนดุยๆๆน่าสิมานอยู่นี่ ฮึบ โตเนาะเนี่ย ว้าวติดปลาตองพี่น้องเอ้ยตายละ ขึ้น ติดปลาตองตัวหนึ่งก็ตายแล้วตายคาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดอะไรกินเนาะนี่เนาะ บ่ได้พอฮู้บ่พี่น้อง ปลาตองเฮ็ดได้กิน นี่ ลาบบ่ อืม
มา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 
อืม
มา
ปลา
มามามาละ
ปลามาแล้ว
มา
ปลามาแล้วใหญ่ขนาด เออตัวนี้ก็สองตัว เอ้า ตายบ่เถอะ ปลายังเนี่ยมันปลาหมอข้างลำบ่เนี่ย บ่แม่นพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ปลา อ่ะ ผมไปไว้ผมไป ปลากานี่พี่น้องเอ้ยได้ปลากาอีกแล้ว นี่ปลากาตัวนี้ปลาตองพี่น้อง ปลาตองกระต่ายเก่าอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดเดวกันดู ปลดเดวก่อนนี่มันเนี่ยติดอะ ติดคักครับ อือฮึ
บ้า
อืมปลาปลาตอง
บ้า
อืม ปลาตองใหญ่นี่ โอ้ติดไม้หอมหมอนะ โอ้ยเน่าเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะบ่เห็นปลาร้าบ่เนี่ย ถ้ามันใหม่ๆเมื่อลาบกินเนาะ แต่มันเก่าแล้ว ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงยามตั้งแต่ตอนแรงๆพี่น้องวานนี่ใช่แล้วก็ยามเมื่อ แต่ก็บ่ได้ แต่มาติดตอนกลางคืนพี่น้อง เมื่อคืนนี่ลุงก็บ่ได้มายามเพิ่น ก็เลยทำให้เพิ่นตายเบิดเน่าเบิด หาลูกเอาไว้นะ เอาไว้หมูมันพุ่นเด้อ อืม ปลาหมอ โอ้เหงื่อ อืม ปลาหมอโอ้ย ปลาหมอด้วยปลาอิหยังบ้านข่อยเอิ้นปลากาเด้อพี่น้อง ทางบ้านข่อยเอิ้นปลากา ปลากาตัวนี้มันคล้ายๆปลาเค็งแหละพี่น้อง ปลาตระกูลเดียวกัน โอ้ นั่นก็บ่อนหลังอยู่พี่น้องเอ้ยปึ๊บ อุ้ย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 
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ยติดแล้วอุ้ยติดแล้ว
อุ้ย
อืมหลายหลายหลายพี่น้องเอ้ยติด ติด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 นี่ก็ได้ อุ้ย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  อ่าอย่าบายลูกมันเข้าเลย นี่ปลาตะเพียน ทั้งมันเฮาก็เอิ้นปลาขาวหน้าเนาะพี่น้อง ปลาขาวหน้าปลาขาวหน้า ติดอีกแล้ว ปึ๊บ ล่างน้ำฮะ นี่ล่างนี่ล่างนี่ โอ้ โอ้ ปลาปลาปลา ปลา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 นี่ ปลาตะเพียนอีกแล้ว ปลาตะเพียนหรือปลาขาวหน้าเนี่ยพี่น้องปลาไก่พี่น้องไหม โอ้ โอ้ เออเป็นน้ำไม่ลูกปลาเป็นน้ำในปักมือเลยนี่หนังมันน้ำหลายๆ โอแม่นดอกเนาะ นี่คือปลากาพี่น้องเอ้ย แต่หน้าตาคล้ายๆกัน
อืม
โอ้ยแม่นเฮ้ยปลาตระกูลเดียวกันล่ะ
ไอ้สี่
โอ้ ปลาตรอง ปลาตรองตายบัดพี่น้องเอ้ยมันยังตัว
เอ้ย
โอ้ยใส่เราน้ำไปลูก ปล่อยน้ำก่อนนะ อืม เดี๋ยวมันไปมันให้แล้วไปให้น้ำมันนะ อืม โอ้ยก็ไม่ ก็ไม่ยองไปแล้ว อะไรที่
เยี่ยม
โอ้โห อืมไปแล้ว
ดา
อืม
ดา
ปลา ปลาช่อนปลาช่อนอีกแล้ว โอ้ยจะปองน้ำก้นเลย เดินไปก็ให้อีกฮะ
เยี่ยม
อืมเอาละมาเอานี่ก็มาขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้ออ่า ถึงเมื่อให้แม่บ้านประเทศกินแล้วพี่น้องวันนี้ ก็มา ขออวยชัยให้พรให้แก่พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพเข้มแข็งเบิดทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกลูกบัดดีลูกบัดดีกล้องนะ นี่จ้าจ้า จ้าจ้าไปจ้ากล้องไป ไปเพิ่นไปปะเพิ่นได้หาไปปะเพิ่นได้บัดนี้ไป
ดา
เออจ้าพุ่นพุ่นพี่นาพุ่น พี่นานี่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  จ้า จ้าจ้าเออ <laughs> มันอยากดิ่นพี่น้องเอ้ย เอาไปแล้วพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขสุขคนเนาะพี่น้องกินเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลย
เออไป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 บ๊ายบาย บายเดี๋ยวบาย ไปไปไปโอเค ไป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 ห้องน้ำปลาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง